วัน ขึ้นแล้วโอ้ โหโห
จริงๆมันต้องไม่แบบนี้ มันล้ม มันล้ม
อุ้ยไม้คาถา ตกเลย
เหมือนมันเก่า
โยนไปตรงทางเดียวกันสิ โอ้ โอ้ ไม่มี โอ้
มันตัวเอง ลำระวังมันโดนแขนตัวเอง
ฉันอีกทาง นี่ไง โหดูสิ
ห่างๆกันนะ หมดแล้วนะ เอาออกจากกันได้แล้ว แล้วหมอออกจากกันได้แล้ว
ออกไม่ได้แล้ว
ติดเหรอ หมอไปจิ้มมันไง